สวีดัสสวัสดีวันนี้
เปิดเพลงเปิดเพลง
ลองไฟก่อน
เปิดเพลง แกยืมโทรศัพท์เองก็เปิดเพลงแกอย่าหยุดเลย
แกช่างเอียวเดินมาไล่ปิดบลูทูธหมดอ่ะไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ฟังเพลงอ่ะ
ช่างเอียวไล่ปิดหมดอ่ะ
ไล่ปิดหมดเลยอ่ะ
ทั้งวันเลย
เปิดประตูเดินไปเนี่ย
เออ
ผมเดินนะผมนะ
อ่าตาละแต่มาท่านเชื่อมครับมุติบุญบุญครับของอันนี้อยู่เนี่ยของอันเฒ่าแก่รายใหญ่เนี่ย อืมครับเฒ่าแก่รายใหญ่ผมอยู่
ของผมอีกหลายเดือนอยู่
โอ้ยแม่ผมต้องรีบทำไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากดองไว้
ตรงกลาง ตรงกลางมันจะเป็นใสนะครับ
อย่าลืมเรียกกี่ก๋วยให้ผมด้วยนะ
ได้จัดให้เลยครับผม
เป็นใส
ไม่ต้องห่วงครับผม
ถ้อยเสีย
ครับตัวไอเสีย
รถเกี่ยวเปลี่ยนมาลำมันเลย
ตัดมาแล้วนั่นน่ะเรียบตัดมิติมาแล้ว
ตีกลวยด้วยนะ
นั่นแหละต้องเอาก๋วยด้วยนะรถเกี่ยวผม
ถ้ามันไม่แก้มันติดแล้วมันอันนี้เลยไง มันร้อนๆมันติด
ใช่
ไม่ได้ต้องแกะ
เราต้องแกะ
ครับ หนึ่งจุดเก้าครับผม
อุตส่าห์วางแผน
ฮะ ได้จัดให้เอา
เอามันติดแล้วเด็กช่างเก่ง
ต้องออกครับไม่งั้นเหลืองครับเดี๋ยวต้องเอาออกให้ได้งั้นไม่ได้ครับ
เออ
ติดเลยงานเข้าเลยครับต้องรีบออก
เออ งานออกแล้ว
ที่พากันใส่เกือบแก้บออกวะ
ต้องค่อยๆ
เออใส่ไว้ก่อนให้มันใหม่ก่อนอันที่ไหนได้ติดมาดิคัก อะไรครับ
ครับ เล็กกว่านี้ครับผมครับผม ครับผม
อันนี้เรายังไม่ได้ต่อไฟ อ่าข้างนะครับ ไฟข้าง ตัวไหนเนาะ ไฟข้าง
วันนี้ขึ้นได้บ้างงานได้หรือไม่ช่าง
เดี๋ยวนะ เอาสายไฟนี่ก่อน
แต่ว่าวันเหนื่อยด้วยมัน
ท่านประธานเราจะมา
จ๋าจ๋า จ๋ามานี่ก่อนดิแป๊บหนึ่ง
ทางพวกเขาอีก
เอ้า
เออนี่ไง
ทำไม ไม่ใส่หมวกจะได้สวยๆ
มันไม่มี
พรุ่งนี้ไปซื้อเลย
ปกติห้าโมงกับค่ำผมก็ให้พิเศษด้วยสองร้อย ผมให้อยู่
เดี๋ยวไฟก็ดูดปากหรอก
แต่ช่างช่าง
<laughs>
ช่างระดับ สี่ร้อยเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อย
เอ
หลานนะมีแต่หลาน
๋
ฝึกมาฝึกงานอย่างเดียว
ช่างเก่งไม่ติด
อะไร ตัวไหน
โอ้เดี๋ยวผมลืมเปิดสวิตช์
โอ้
โอ้ช่างผมมาจากอุตสาหไอโรงเรียนเกษตรเลยนะ
เนาะ โรงเรียนเกษตร
เอ อช่างผมมาโรงเรียนเกษตรเลยนะ
มาต่อไฟมาจากเกษตร
ไม่ติดโน่โน่ช่างเหี่ยวว่าต้อก็ติด นานอ่าติดครับไปน้อง
ลืมเออ
ผู้ใดสอน
ติดอ่ะ
นี่ไฟเลี้ยว
ผู้ใดสอน
ข้าง
ผู้ใดสอนไฟ
เอาทำไมสายไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งมัน ติดยัง
ติดนั่งไงไปเร็ว
ติด โอ้
โอ้มันมีกี่ step
นี่ก็เป็นไฟเลี้ยว
เล่น step
อันนี้ก็ เล่น step ตรงกลาง แล้วก็นี่ไฟเลี้ยว
สีเหลือง
นี่เราจะเปิดผ้าม่านนะครับจะเปิดผ้าม่าน
ผามาก
แตง
ในโลกสี
แตง
ไปขอทางเขาบอก
แตง ลุกยังไงเอา เอา
นี่ไงช่างเอี่ยวอยู่นี่ลงมานี่ช่างช่างเอี่ยวลงมาอยู่ข้าง
เอาปล่อยไม่ได้ไง
เอาช่างนั่นแหละบีบเออ
ล่าง เดี๋ยวผมจับ ให้มันติดเลยใช่ไหม
ติดเลยก็ได้ ติดมันก็ไม่สวยเลยเนาะเอาลองติดดูเลยก็ได้ติดเลยก็ได้พี่เฮ้ย
กระพริบ
โอ้ยอย่าพี่แล้วมาดิเริ่มแล้วครับ
ได้ไหมฮะ
เอออย่างนี้แหละ โอ้ อันนี้ไฟเลี้ยวค้างแล้ว
ไปเลี้ยวค้าง
อันนี้เต็มหมดแล้วเอาไฟเลี้ยวออก ใช่
โอ้ย
นี่ก็หมดแล้ว
สายไฟตก
ไปแล้วไม่ต้องพอ
พอแล้ว
ติดแล้วอย่าไปถูกเหล็กนะนะช็อตเลยนั่นน่ะนะ ฟิวขาดปักเลยแล้ว สายดิน เอาออกก่อน
สายดิน
ถ่ายไว้ด้วยครับเจ๊จ๋าสายดินเนี่ยช่างเอี่ยวถ่ายไว้เลยครับ
สาย เอ้ย
โอ้มันมันมันไม่ได้อยู่ในรถเนาะ
เดี๋ยว
ตรงนี้ไม่ใส่
จะใส่อะไรใส่เพื่อนร่วมทาง
อันนี้มันเป็นไฟอะไรทำไมไม่ได้ตกไม่ไฟแดงๆเขาที่ช่างเอี่ยวว่า
ตัวเดียวกัน
ใช่ไหม
ตัวเดียวกันแต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นสีแดง
ไอ้ สีแดงอ่า
ไอนี้มันเป็นสี
เชื่อมงานสด
สีเหลือง
ทำไมไม่เอาเหมือนกันล่ะ
ก็มันไม่มี
ยังบ่ทันได้เรียบดีเลยบ่ทันได้เล็งงานมัน
เอา
ไม่เป็นไรหรอ
แล้วจะมาวันไหนอ่ะ
อันนี้เพิ่นบ่ให้ผมขัดเลยนี่ อืมอืมเพิ่นด่าพ่อ
พอแต่มันไม่สวยเหมือนอันนั้น
ทำไมไม่ขัดไม่ใช่สวย
เนาะ
สวยอะไรมันอยู่ในหมวกจะขัดทำไมเสียเวลา
ก็เผื่อแกอยากถอดหมวกออก
นี่ก็เสร็จแล้ว
เออใส่หมวกกับไม่ใส่หมวกอันไหนสวย
เดี๋ยวติดก่อน ถ่ายไว้
เอ้า ทำไม
ได้ยินไหม
โอ้ ดัง
เอาไอ้เอาสายมาเส้นนึง
ยังจะถามอีกว่าดังไหมดัง
ไอ้
โอ้ยหาสวิตช์ไม่เจอเดี๋ยวบัดนี้ช่างเก่ง สวิตช์หลายพูดลืม
เอาละ
อ้าวเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ถอดไหมนี่ นี่ก็รอแค่ขึ้นโครง
หึ
รอแค่ขึ้นโครง
ขึ้นวันไหนวันนี้หรือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่ะตกลงวันนี้ไม่ได้ขึ้น ใส่รถคันนี้อยู่
เนี่ยรถคันนี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
นี่ก็มาแก้ แก้กางเกง น้ำพี่ นี่ก็ต่อไฟเลี้ยว ข้างเดียวพอครับไม่ต้องต่อสองข้างเพราะว่าเป็นเอ่อไอเดียใหม่นะครับ ข้างบนก็เอาแค่ข้างเดียวนะครับเวลาเราเปิดผ่าหมากก็ให้มันสว่างข้างซ้ายข้างเดียว นี่เป็นเอ่อวิติใหม่
จำหัวตัวไฟเลี้ยวสีเหลือง
ข้างขวาสอบตาคนขับ
เอาคือบ่ติดแล้วบัดนี้ นี่ครับ สนใจก็สภาพนี้ทำส่งได้ใช่ไหมช่างเก่ง
ได้ครับผม ส่งได้ส่งได้ทั้งชุด
หรือจะเอา Step เหมือนผมก็ได้ นะครับถ้าถ้าใครอยากได้เดี๋ยว ผมจัดให้เลยครับ ทั้งโครง
มันมาอีกแล้ว
เมนมันบ่
เมย์
ติด
เออติดแล้วติดแล้ว
เป็นก็สายล่างเหรอ
เมนมันบ่
แมนครับแมน
เป็นก็สายล่าง
เฮ้ยมันตายยากดิ
เดี๋ยวมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วช่างเหี่ยวมาแล้วครับ
ทำไมมันตายยากแท้ล่ะ
ไข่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 
มือนี้ไม่มีใคร
เฮ้ย
ยัง
ใส่ไข่อยู่ใส่
มาขายแล้ว
เป็นหยังคือบ่ขาย
ขี้ขายแล้ว
เว้ย
กองมันเลย
ใส่สามชาเบิ่ง
บ่แต่มันจะขาดแล้ว
เว้ย
มึงเปลี่ยนแต่มาเอง
เปลี่ยนเทไหม เป็นหยังคือห้องไง
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นก็สายล่างมันตัวสายตึง
อันนี้คู่ คู่อริสาวแคทนะครับ คู่อริซื้อไข่ไม่ได้ขายไม่ยอมขายไข่ให้สาวแคท นี่ก็รอ
ไหนอันนี้บอกท่านจริง
ครับ
ใครสนใจนะครับชุดนี้
นี่จำตัว
สามชั้นแบบเนี้ย นะครับรุ่นไหนรุ่นไหนบอกมาได้หรือว่ามาสั่งที่นี่ก็ได้หรือจะเอาไฟ Step เหมือนผมก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ รอกันอีกนะครับ อะไรกองเต็มเลยโอเคครับสวัสดีครับ